เล่นแบบเบียวๆ
เลสเดอะแฟตสตาร์ดากอนโน
สตาร์ดากอนโว
บัดดี้มังกรบนแท้ตัว
บัดดี้เป็น
ฮะเฮ้ยอันนี้ตัวใหม่เนี่ย อ๋อตัวเก่านะ
ประกายแสงแห่งราชันคอสฟาเนสแอสโทโลเกีย
ดูนี่นะ เอาหัว ไอ้ใช่ได้หัว มา ดอ
ไม่ค่อยอยากจะวันเดินเชียร์แล้ว
โจงไปทั้งมังกรที่สามารถปกป้องฟ้าและดินได้โจมา
เฮ้ยมึงรู้ไหมนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เอโอสอาโทล่าอาราเทสจ่าย 3เกต
อ๋อคีออส
แต่ตัว3ใบ อาราเทสตีช่องกลาง2 damage และจบ turn
เออเออ โอ้ย เลือดละ8โร
ไปพอดี
ชาร์จแอนด์โร โอ้ยไม่มีเลย
เอาเดี๋ยว
จากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยสวมใส่เครื่องทำนายอาคาน่า การสวมใส่ก็นับเป็น1 action point นะ เหลือแค่11ครั้งละ
เองไหนเองเองโอ้เป็นตอนหนึ่ง turn ใช่ปะ
ใช่ เมื่อก่อนมันเป็น6ครั้งต่อ phase
อืม
ตอนนี้เป็น12ต่อ turn ละ บัดดี้คอลประกายแสงแห่งราชันคอสฟาเนสแอสโทโลเกีย ไปช่องกลาง คอสฟาเนสแอสโทโลเกีย
อุ้ย มันใช่
เป็น monster size 2
เชี่ยเป็นจะหมดเลย
power 7,000 defense 7,000 มี2 critical มังกรเผ่าทรงกลมฟ้าแอสโทดราก้อน
มี double ปะ
เกตหมดแล้วไอ้ห่า ใช้ Galaxy Formation ไม่ได้วะไม่มีเกต
ตีไม่เข้าอีก
ตีไม่เข้า เหรอวะ Link Attack
หรือเปล่า อ่ะ
ใส่ S
หนึ่งโต
อาโทล่า ลุกขึ้นมาด้วย double แล้วก็จบ turn
จอ ชาร์จแอดจอ ไม่ คือต้องมีการมาก่อนต้องมีการมาก่อน
ตอนนี้มี5
รายการนี้ เพิ่มเกรด3เกรดชาร์จ3เกรดเอาเลยกันดีกว่า
คอร์สแอด
แต่ เอาโทล่าตีช่องกลาง เอ้ย
ทำอะไรได้จบเทิร์นไปดิ
ไม่เข้า ตัวเทิร์น
Roll Charge and draw ไม่มีคอร์สแอดไม่มีเกรดด้วย ไม่มีไซส์ศูนย์อ๋อได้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 หนึ่งเกตคอมกรยุทธทำนายแบรี่ไปช่องขวา กองเป็นหาเลย ไม่ชอบไหล พอมังกรทำนายโคพิสไปช่องซ้าย เป็น monster size ศูนย์หาอะไรเลย และ Galaxy Formation ทำงาน Galaxy Formation เมื่อมีมังกร Astro Dragon มังกรทรงกลมฟ้าอยู่บนสนาม4ใบ หรือมากกว่า monster ทุกใบบนสนามได้รับ power บวก10,000และได้ Penetrate Critical บวก1ฮัลโหล
เออเออ
แซนก่อน ฮอสฟาเนสแอสโทโลเกียไม่เอาดีกว่าเอาโคพิสตีอาโทล่า
ได้การ์ดนี้ จ่ายหนึ่ง gauge นำ monster size หนึ่งทุกใบบนสนามกลับขึ้นมือเจ้าของ
เฮ้ยมันไปเอามาจากไหนวะน่ะ
ใช่ไงล่ะผมเซ็ตไว้แล้วไง เผื่อมันมีไซส์หนึ่งไงว่าต้องมี
และขอไล่ จดหมายเวียน Missing Mission พอไซส์1หรือต่ำกว่าจากกองโดยจ่ายคอคอส เมื่อการนี้เข้าสนามบาริเวตเอ้ยบาริเวต
มาสิ
ได้1 gauge ฮ่าฮ่าขอบคุณที่เอาขึ้นมือนะ บาริเวต บาริเลตเออบาริเลตตีอาโทล่า
ใต้การ์ดนี้ ยกเลิกการโจมตี
เหลือ10แล้วนะ
และช่องดอก สองใบเข้าสู่โซ
ใช้ได้แค่ นิดหนึ่งเออ อ่ะแอสโทโลเกียตีช่องกลาง แล้วลุกขึ้นมาด้วย double อาคาน่า โจมตีช่องกลาง
หนึ่งโซปะ
ใช่ แอสโทโลเกียตีช่องกลาง แล้วก็
ยังไม่แตกนะ
แทบจะไม่มีอะไรแล้วไม่มี counter call เฮ้ย มีนี่หว่า อาโทล่าเหลือกี่ soul
โซล่าเหลืออีกหนึ่งโซ
เอ้ยชิวเนี่ยชิวเนี่ยแป๊บหนึ่งคิดอยู่ ไล่ Celeste Association แถมหนึ่งชิ้นหนึ่งหน่วยเหลือ7นำ monster หนึ่งใบบนสนามกลับขึ้นมือ
กูต้องไปเล่นเจ้าเหลือสี่
นำแอสเอ้ย ไม่ใช่ นำอาโทล่ากลับขึ้นมือ หนึ่งใบน่ะ
เอาไปหนึ่งโซด้วย
เอ้ยถ้ามี soul อ่ะ soul จะถูกตก drop ไม่ได้เอาขึ้นมือแต่ตก drop
ตกดอกแล้วก็ขึ้น
ไม่ใช่หมายถึงเอา soul ตก drop เฉยๆ อ่ะ แล้วก็ เมื่อกี้กูทำอะไรไป แบรี่โจมตีช่องกลาง เฮ้ยจริงๆมันต้องโดน penetrate ด้วยอ่ะ penetrate 5 คี ลืม penetrate 5 คีไป ที่จริงอ่ะไม่รู้ว่าการโจมตีมันนับเป็น action point หรือเปล่านะแต่คิดว่าไม่น่านับไปอ่านมา skill ของ Cross S ทำงาน เป็น counter act ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ stand มังกรทรงกลมฟ้าทุกใบบนสนาม ตีได้อีกรอบ ตีสองเอ้ยตีสามดิ
เหลือสอง
ไม่ จบเธอละ
จอ
เหลือสอง บอกเลยว่าแคทเอ้ยคอร์สแอสโทโลเกียคือเว็บหนักมาก
ชาร์จ
ตีหนักอะ
นำการนี้นำอาโทล่าอาร์เทสขึ้นมือ และ ลงอาร์เทสจ่าย3 เกต แต่ตัว3ใบ รายการนี้ มอนสเตอร์ของผู้ศัตรูจะลด defense 10,000และนำการนี้เข้าสู่ soul
ใช่ไหม พอ defense ไปก็
ไอช่องขวาเท่าไหร่ไอช่องกลางเท่าไหร่
ไม่มีอะไร ต้องการ defense เหลือศูนย์
เดซนินตีช่องกลาง อาโทล่าตีช่องกลาง
อืมเหลือห้า
แล้วจบ turn
เรา ทำไมเทพมังกรฟ้าจาก drop ไม่อยากได้ Charge and draw ขอร้องเถอะกูไม่มี gauge ไม่มี gauge เอ้ยใช้ gauge เยอะจังวะทำไมคอร์สมันจ่าย3 gauge เลยอ่ะ พวกขี้ เวน เขาจ่าย3 gauge เลย ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ call ไปช่องกลางโคทิสไม่ call ดีกว่า ไม่ call ดีกว่า ไม่มี Galaxy Formation ละอันนี้ก็มีสี่คิแบลลี่ตี fighter สี่คิมีป้องกันไหมน้อง
การนี้
โอ้ย
การทิ้งการในมือสองใบ
ว่าเก็บกูไปเลย
ตอนนี้ผมยังไม่ตาย
ว่าเก็บกูเลยจบเธอละ
ดอ จอร์แอนดอ มามา โดดโดด มังกรลิสลิง ตีช่องกลางหนึ่ง damage
คือไม่จั่วไม่ดอไม่ดอไม่ช้าเหรอ
ไม่ตายวันหรือสองเนี่ย พอแล้วชาร์จแล้ว
เหลือสี่
ไม่ตายตีสอง
เหลือสอง
ไม่ตาย
แน่นอน
เอาตายละ
จบ turn